ใครอยากมีกล้องติดรถยนต์ดีๆ ที่ให้ภาพคมชัดระดับ 4K ใช้งานได้ทนทานหลายปี ไม่มีแบตบวมแบตเสื่อม แถมราคาไม่แพง ตัวนี้เลย iSuper รุ่น Dash Cam Pro
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของกล้องติดรถยนต์ครับ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่ผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านควรจะมีติดรถเอาไว้นะครับ กล้องติดรถยนต์ที่มีคุณภาพดีนะครับ ควรจะมีราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทถึง 3,000 กว่าบาท ถ้าคุณไปเลือกซื้อกล้องที่มีราคาถูกกว่านี้นะครับ ประเภทหลักร้อยหรือว่าไม่ถึงพันบาทนะครับ คุณจะเจอปัญหาอย่างมากมายเลยทีเดียว เรื่องแรกที่คุณจะเจอก็คือ ภาพที่ได้ไม่คมชัดครับ ยิ่งตอนกลางคืนนี่ยิ่งดูไม่รู้เรื่องเลยนะฮะสองก็คือกล้องแบบนี้นะครับในระดับราคาอย่างนั้นนะครับ จะมีความทนทานน้อยมาก ใช้ไปได้ไม่นานกล้องก็เสียนะครับ แล้วเวลาคุณต้องการได้ภาพนะครับ เกิดเหตุอะไรขึ้นมา อยากจะได้ภาพนั้นมาเป็นหลักฐาน มารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือกล้องเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้นะครับผมมีกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่มาแนะนำครับ นี่คือกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ iSuper รุ่น Dashcam Pro กล้องตัวนี้นะครับ วัสดุที่ใช้ทำดี สเปคดีนะครับ ความละเอียดสูงระดับ 4K ใช้งานทนทานนานหลายปี มีโปรโมชั่นติดตั้งฟรีด้วย และที่สำคัญคือราคาไม่แพง ไปดูรีวิวกันครับ กล้องติดรถยนต์ iSuper รุ่น Dashcam Pro ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือ เป็นกล้องติดรถยนต์ที่มีความละเอียดสูงถึง 4K ในราคาไม่เกิน 3,000 บาท โอ้โห คุณผู้ชมลองไปเช็คดูตามท้องตลาดได้นะครับ กล้องที่มีความละเอียดระดับ 4K แล้วเป็นยี่ห้อดังๆเนี่ย ระดับราคาคือ 5-6,000 บาททั้งนั้นครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ คุณมีงบไม่เกิน 3,000 บาท คุณจะได้กล้องแค่ระดับความละเอียด Full HD เท่านั้น แต่มาวันนี้ครับคุณซื้อ iSuper รุ่น Dashcam Pro นะครับ คุณจะได้ในราคา 2,990 บาท แล้วคุณได้กล้องหน้าระดับความละเอียด 4K แล้วไม่ใช่แค่นั้น คุณได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอยู่ในชุดเดียวกันเลย ถ้าคุณซื้อเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ย ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 2,390 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ถือว่าราคาดีมากๆเลย บางคนอาจจะถามว่าราคาดีแล้วคุณภาพหรือว่าเซ็นเซอร์กล้องที่ใช้ดีด้วยหรือเปล่า ต้องถามคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากล้องติดรถยนต์ยี่ห้อดังๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้เซ็นเซอร์รับภาพของ Sony ถูกไหมครับ ตัวนี้ครับ iSuper Dash Cam Pro ตัวนี้นะครับก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony ด้วยเช่นกัน
Okay.
เซ็นเซอร์ที่ใช้อยู่ในกล้องตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ Sony รุ่น IMX 335 ถ้าคุณผู้ชมเอาชื่อรุ่นนี้นะครับไป search ใน Google คุณผู้ชมจะรู้เลยว่ากล้อง CCTV ยี่ห้อดังๆ ที่มีคุณภาพดีๆ หรือกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อดังๆ เลือกใช้เซ็นเซอร์รุ่นนี้กันหมดเลย โอ้โห แล้วมาอยู่ในกล้องตัวนี้ในระดับราคานี้นะครับ ถือว่าได้คุณภาพที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ ได้ความละเอียดระดับ 4K f-stop 1.8 มุมรับภาพเนี่ยกว้าง 150 องศา ได้คุณภาพภาพที่ดีมากๆเลย เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์นะครับนั่นก็คือเรื่องของความทนทาน คนที่เคยมีประสบการณ์ในการใช้กล้องติดรถยนต์มาแล้วจะรู้ดีว่าถ้าคุณไปซื้อกล้องราคาถูกๆมาใช้ ตอนแรก ๆ ก็ใช้ดีนะครับ แต่ลองใช้ดูสัก1ปี แล้วคุณลองไปกดปุ่มที่ตัวกล้องดูครับ คุณจะรู้ว่าปุ่มบนตัวกล้องเนี่ยมันไม่ทำงานแล้วนะครับ แต่ภาพยังขึ้นจออยู่นะ ลองไปดึงเมมออกมาดูสิครับ บางตัวเนี่ยภาพขึ้นจอนะครับ แต่ใน memory ไม่บันทึกภาพให้แล้ว คือกล้องพังไปแล้วนั่นเอง เรื่องของความทนทานของกล้องนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือวัสดุที่ใช้ทำตัวกล้องครับ กล้องติดรถยนต์ทั่วๆไปส่วนใหญ่จะเลือกใช้พลาสติกในการทำตัวกล้อง พลาสติกเนี่ยก็มีความทนทานได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่มากนัก เวลาโดนแดดทุกวันนะครับ พลาสติกก็อาจจะแห้งกรอบ แล้วก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับ แต่กล้องของ iSuper นี่คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าด้านหน้าของตัวกล้องนี้นะครับเขาจะใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมครับ อลูมิเนียมเนี่ยแข็งแรงกว่าพลาสติก ใช้งานได้ทนทานกว่าพลาสติกอยู่แล้ว แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออลูมิเนียมระบายความร้อนได้ดีกว่าอีกด้วยนี่ทำให้กล้องตัวนี้นะครับใช้งานได้ทนทานกว่าอย่างแน่นอน เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะคุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมว่าหลายยี่ห้อเลยนะบอกว่ากล้องติดรถยนต์ของเรานะครับมีแบตเตอรี่ฝังอยู่ภายใน เวลาคุณดับเครื่องลงไปแล้วเนี่ยตัวกล้องก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับโดยแบตเตอรี่ของเราแบตเตอรี่นี่แหละตัวดีเลยครับคุณผู้ชม ผมจะบอกให้ เพราะว่าอะไรแบตเตอรี่นี่นะฮะเวลาโดนแดดโดนความร้อนตัวเครื่องทำงานเป็นนานๆเนี่ยนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องแบตบวม แบตเสื่อมพอแบตบวมเนี่ยมันก็จะไปดันเมนบอร์ดแผงวงจรทั้งหมด จนกระทั่งกล้องเสียไปเลยใช่ไหมครับ แต่ iSuper ตัวนี้นะครับเป็นกล้องติดรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ครับ ผู้ผลิตเขาเลือกใช้เป็น capacitor แทน คุณสมบัติของ capacitor เนี่ยทำงานได้เหมือนแบตเตอรี่ทุกอย่างจ่ายไฟได้นะครับ แต่ capacitor มีความทนทานกว่าแบตเตอรี่ และไม่มีปัญหาเรื่องแบตบวม แบตไหม้หรือมีปัญหาเรื่องแบตเสื่อม ใช้งานทนทานกว่ามาก ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ กล้อง iSuper เนี่ยเขาไม่ได้เลือกใช้ capacitor ธรรมดา เขาเลือกใช้เป็น super capacitor เลย โอ้โห เรียกว่าเป็น capacitor เกรดสูงเลยนะครับทำให้อายุการใช้งานยิ่งยาวนานขึ้นไปอีกนะครับ สามารถทำงานได้ในอุณหภูมิระดับ-10 องศาเซลเซียส ไปจนถึง 60 องศาเซลเซียส แดดร้อนบ้านเราส่องกระจกหน้ารถมาแค่ไหน ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ อาจจะมีคนแย้งอีกนะครับว่า อ้าว ใช้ capacitor อย่างนี้ก็ใช้งานตอนจอดรถดับเครื่องแบบ Parking Mode ไม่ได้สิครับ เพราะมันไม่ใช่แบตเตอรี่ทำไมจะไม่ได้ครับ เราก็ต่อเดินสายกล้องตัวนี้นะครับ ด้วยระบบ tap fill สิครับ เราก็จะสามารถใช้งาน Parking Mode ได้แล้ว กล้อง iSuper รุ่น Dashcam Pro นะครับ มีให้เลือกทั้งแบบกล้องหน้าอย่างเดียว หรือว่าชุดกล้องหน้าพร้อมกล้องหลังนะครับ สเปคของกล้องหน้าก็คือความละเอียด 4K มุมภาพกว้าง 150 องศา เซ็นเซอร์กล้องหน้าคุณภาพสูงจาก Sony รุ่น IMX 335 รูรับแสง f 1.8 นะครับ แม้แสงน้อยก็เก็บรายละเอียดได้ดี ด้วยชิ้นเลนส์ถึง 4 ชิ้นด้วยกัน CPU เป็นของ Novatek 6704G ประมวลผลภาพด้วยความเร็วสูง สามารถประมวลผลภาพระดับ 4K ได้อย่างสบายๆนะครับ และยังรองรับเทคโนโลยี WDR Wide Dynamic Range นะครับ เก็บรายละเอียดและสีสันในจังหวะย้อนแสงได้ดี วัสดุด้านหน้าเป็นอลูมิเนียม เสริมความสวยงามหรูหราระบายความร้อนได้ด้วย กล้องหลังครับเป็นกล้องความละเอียด Full HD 1080p มุมกว้าง 120 องศา เซ็นเซอร์ของกล้องหลังนี้จะเป็น Galaxy Core รุ่น GC 2053 สายกล้องหลังเนี่ยให้มาความยาวถึง 6 เมตร รองรับรถยนต์ รถกระบะและรถตู้ได้สบายๆ กล้องตัวนี้นะครับออกแบบให้มีปุ่มสั่งงานนะครับที่ใช้งานง่ายมากๆ ผู้ใช้มือใหม่นะครับลองเล่นดูสักแป๊บเดียว คุณก็สามารถใช้งานกล้องนี้ได้อย่างสบายๆแล้วนะครับ แล้วเป็นกล้องที่มีลำโพงด้วยนะครับเขาขยายลำโพงให้ใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อที่เวลาคุณ playback ภาพที่คุณบันทึกเอาไว้นะครับ คุณจะได้ยินเสียงที่บันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว น้ำหนักเบาครับติดตั้งง่าย ติดตั้งไปแล้วก็ไม่หลุดออกจากกระจกหน้ารถง่าย ๆด้วยนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วมีช่องระบายความร้อนถึง 2 ด้านด้วยกัน ซึ่งจะช่วยระบายความร้อนให้กับกล้องตัวนี้ได้เป็นอย่างดี กล้องรุ่นนี้นะครับรองรับหน่วยความจำ micro SD นะครับสูงสุด 128 กิกนะครับแล้วก็เวลาเขาบันทึกเนี่ยเขาจะบันทึกแยกโฟลเดอร์ให้นะครับระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลัง เพื่อให้คุณจัดการกับภาพที่บันทึกได้อย่างง่ายดายนะครับนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันด้วยนะครับแอปของเขาชื่อว่า RoadCam นะครับเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi คุณสามารถเข้ามาจัดการกับภาพที่บันทึกเอาไว้ได้อย่างสะดวกเลยนะครับปิดท้ายด้วยคนที่อยากจะใช้โหมด Parking Mode นะครับก็คือตอนดับเครื่องแล้วเนี่ยตัวกล้องยังทำงานอยู่ คุณต้องซื้อเป็นชุดที่มาพร้อมกับสายไฟที่เอาไว้ทำแท็บฟิลชุดนั้นเนี่ยจะมีราคารวมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในราคา 3,490 บาทครับ กล้อง iSuper รุ่น Dash Cam Pro นะครับใช้งานง่ายแล้วยังติดตั้งง่ายอีกด้วยนะครับคุณสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะติดตั้งเองที่บ้านหรือว่าทำไม่เป็นนะครับเขามีร้านรับติดตั้งให้ด้วยนี่อย่างตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หน้าร้าน iMuki Auto Boutique นะครับที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์ตกแต่งภายใน accessory สำหรับรถยนต์นะครับซึ่งเป็นร้านที่ชื่อดังมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาพิเศษมากๆใครที่ดูคลิปนี้นะครับอยากบอกเลยพิเศษมากๆเพราะว่า iMuki กับ iSuper เนี่ยเขา X กันครับเขา collab กันนี่ทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับช่วงนี้ใครสั่งซื้อกล้อง iSuper คุณสามารถมาติดตั้งได้ที่ร้าน iMuki Auto Boutique แห่งนี้นะครับติดตั้งฟรีเลยมูลค่าค่าติดตั้ง 1,000 บาทเลยนะครับแวะมาได้เลยเฉพาะคนที่ซื้อกล้อง iSuper ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้เท่านั้นนะครับแล้วมาติดตั้งที่ร้านนี้ได้ร้านไอมูกินะครับเขาอยู่ที่อุดมสุขนะครับอยู่อุดมสุขซอย 25 เลี้ยวเข้าซอยมานิดเดียวไม่ไกลเลยนะครับแต่ก่อนที่จะมาแนะนำว่าให้นัดหมายก่อนนะครับสัก 2-3 วันก่อนวันทำการเพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาคิวแน่นมากนะครับนัดเสร็จแล้วมาติดตั้งที่นี่ข้อดีของการติดตั้งกล้องที่ร้านนะครับก็คือช่างเนี่ยหรือว่าทีมงานของไอมูกิเนี่ยนะครับเขาจะเดินสายให้คุณแบบเรียบร้อยมากๆเลยนะครับติดตั้งกล้องในตำแหน่งที่เหมาะสมลากสายแล้วก็เก็บเข้าไปในร่องขอบคิ้วภายในทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับจะได้รับการเดินสายเก็บเรียบให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับรวมไปถึง set up ระบบให้คุณใช้งานได้ทันทีเลยนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของการติดตั้งที่ร้านก็คือถ้าคุณอยากจะใช้งานกล้อง iSuper นี้นะครับในแบบ Parking Mode คือใช้งานตอนที่คุณจอดรถนะครับคุณต้องบอกช่างว่าให้ติดตั้งแบบ Tap Fill ครับซึ่งมาที่ร้านนี้ช่างก็สามารถทำแบบ Tap Fill ให้คุณได้แล้วคุณก็จะใช้งาน Parking Mode ก็คือคุณจอดรถแล้วคุณก็ยังมีกล้องที่สามารถทำงานได้โดยอาศัยแบตเตอรี่ในรถยนต์ของเรานั่นเองนะครับหรือสุดท้ายเลยนะครับถ้าคุณไม่สะดวกที่จะติดตั้งเองไม่สะดวกที่จะมาติดตั้งที่ร้าน iMuki กับ iSuper เนี่ยเขาทำแคมเปญพิเศษขึ้นมาครับเป็นระบบ On-Site Service ส่งทีมช่างของ iMuki ไปติดตั้งถึงหน้าบ้านคุณเลยนี่ มีค่าบริการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับลองโทรสอบถามดูนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของระยะทางด้วยอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเสียค่าบริการเล็กน้อยแต่มีทีมช่างไปติดตั้งถึงหน้าบ้านคุณเลยสะดวกมากๆนะครับเราตอนนี้นะครับผมติดตั้งกล้อง iSuper รุ่น Dashcam Pro เข้าไปในคุณสเมิร์ฟเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองขับใช้งานดูแล้วดูคุณภาพของกล้องกันครับ กล้อง iSuper เราสามารถติดตั้งได้ 2 รูปแบบนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังถูกไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมจะลองแบบแรกให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ ได้ดูคุณภาพของภาพนะครับ โดยที่ผมติดตั้งกล้องหน้าในตำแหน่งปกติ แต่ผมเอากล้องหลังมาติดตั้งที่ด้านในของตัวรถแทนนะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้กล้องติดรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้ภาพจากด้านหลังครับ คุณเอากล้องหลังมาติดไว้ที่ด้านหน้าในรถ แล้วเก็บภาพบรรยากาศในรถแทน คุณก็จะได้ทั้งภาพหน้ารถแบบปกติ แล้วก็ได้ภาพภายในห้องโดยสารของรถนะครับ การติดตั้งกล้องหลังเอาไว้ภายในรถแบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ภาพบรรยากาศในรถไปด้วยนะครับ เวลาขับไปเที่ยวกันกับครอบครัวนะครับ เก็บภาพความสนุกสนานในรถนะครับ เก็บสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในรถนะครับ ความสุขความสนุกสนาน แล้วก็เอามาดูภายหลังได้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี บางคนคิดว่าไม่ได้ใช้กล้องหลังไง ก็ใช้เก็บแบบนี้ดีกว่า ได้ประโยชน์มากกว่า แล้วคุณก็จะได้เห็นคุณภาพของภาพ หรือว่าตัวกล้องหลังแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ นี่ ตอนนี้ผมขับรถเนี่ยมาติดตั้งกล้องเสร็จเนี่ยประมาณช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย3โมงนะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ ส่องเข้ามาในรถ เราก็จะได้ภาพคุณภาพประมาณนี้เลย นี่สำหรับกล้องหลังที่เป็น Full HD ส่วนกล้องหน้าคมชัด 4K แบบนี้เลย โอ้โห นี่เป็นไงฮะ นี่ หรือจะติดแบบปกติก็ได้นะครับ คุณจะติดกล้องหน้า แล้วก็เอากล้องหลังไปไว้ด้านท้ายรถ เพื่อเก็บภาพด้านหลังรถนะครับ แบบปกติก็ทำได้ ซึ่งผมก็จะวิ่งให้ดูเลยนะครับว่าช่วงเวลากลางวันแบบนี้ขึ้นทางด่วนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กลางคืน โอ้โห นี่เรามาดูคุณภาพภาพกันนะครับ กลางคืนนะครับ ภาพจากกล้องหน้าของ iSuper รุ่น Dashcam Pro นะครับ ก็จะได้ภาพที่สว่างแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ Sony นะครับ กับกล้องที่มีกระจกชิ้นเลนส์4ชิ้นทำให้ได้คุณภาพภาพกลางคืนเนี่ยสว่างสดใสคมชัดขนาดนี้เลยนะครับโอ้โหแล้วละเอียดดีมาก 4K นะครับ กับกล้องหลังที่เป็นความละเอียด Full HD กลางคืนก็ให้ภาพที่สว่างสดใสได้รายละเอียดดีแบบนี้เช่นกัน นี่เห็นไหมครับ ถือว่าคุณภาพภาพดีมากเลยนะครับ เป็นไงครับ เห็นคุณภาพของกล้อง iSuper รุ่น Dash Cam Pro ตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมพูดได้สั้นๆเลยนะ ว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับคนที่เปลี่ยนกล้องติดรถยนต์มาแล้วไม่รู้กี่ตัว คือใช้แล้วก็พังใช้แล้วก็คุณภาพไม่ดี คุณมาจบที่ตัวนี้เลยนะครับ iSuper Dash Cam Pro นะครับ ตัวกล้องวัสดุดีใช้งานทนทาน ความละเอียดกล้องสูง 4K เซนเซอร์ Sony สว่างทั้งกลางวันกลางคืน ภาพคมชัดชัดเจนนะครับ แล้วใช้งานทนทานนานหลายปี ตัวนี้เป็นตัวจบของคุณได้เลย หรืออยากจะใช้แบบ Parking Mode เขาก็มีเป็นชุดแท็บฟิลให้ นี่คือกล้องที่มีความสมบูรณ์ทั้งเรื่องของสเปคและราคาด้วยครับ ช่วงท้ายบอกราคากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ กล้อง iSuper รุ่น Dash Cam Pro นะครับ ถ้าคุณเอากล้องหน้าอย่างเดียวความละเอียด 4K ราคา 2,390 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมาก ๆ แต่ถ้าคุณต้องการเป็นชุดนะครับ กล้องหน้า 4K พร้อมกล้องหลัง Full HD ชุดนี้ราคาแค่ 2,990 บาท ถือว่าถูกมาก ๆ เช่นกัน และถ้าคุณอยากได้ชุด Parking Mode นะครับ ต่อแบบแท็บฟิลเขาจะมาพร้อมชุดสายไฟ ชุดนั้นจะราคา 3,490 บาทครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ร้าน iMuki Electronics นะครับ หรือจะไปสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับ เขามีช็อปเยอะแยะมากมายเลย ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทั้งบน Shopee Lazada JD Central นะครับ บน TikTok Shop ก็มี แล้วก็มี Line Shop อีกด้วยนะครับ ไปสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ติดตั้งกันเองที่บ้านก็ได้ไม่ยากเลยนะครับ รายละเอียดและโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมจะใส่ไว้ใน description ใต้คลิปด้านล่างนี้เลย ตามลงไปอ่านกันได้นะครับ ถ้าใครทุกข์ใจกับกล้องติดรถยนต์ตัวเดิมที่คุณเคยมีมานานนะครับ มาจบที่ตัวนี้เลย iSuper Dash Cam Pro